วันนี้เรามาอยู่กับรถเก๋ง City Car นะครับ ชุดแต่งสวยสไตล์สปอร์ตดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใครนะฮะกับเจ้าคันนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดกับคลิปนี้จัดไปครับ อ้าวมาแล้วฮะวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับรถเก๋ง City Car อีกคันหนึ่งนะฮะ บอกได้คันเดียวว่า เป็นรถทรงสวยดีไซน์สปอร์ตนะครับ เป็นรถ City Car นะครับผม มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันสวยๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะฮะรอชมกันได้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กับ ทางเราด้วยนะฮะในทุกๆช่องทางเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนแรกก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะฮะที่เห็นเห็นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ กับ Honda City นะครับ หนึ่งจุด ห้า วี นะครับ เป็นรถโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะโคมไฟนะครับ โคมไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็มี Daylight นะฮะตรงนี้มาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรังผึ้งนะครับ ตกแต่งมาให้นะครับผม รถคันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ สวยนะครับคันนี้ จะสังเกตได้ว่ากระโปรงหน้านะฮะ มีเส้นสายตรงนี้นะครับ เป็นทรงเขาเรียกว่า Aerodynamic นะครับผมตรงนี้นะฮะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ ตัวล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับผม แม็กยังสวยอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าเส้นสายของรถคันนี้เนี่ยสวยอยู่แล้วนะฮะ เป็นโฉม minor change เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อ่า จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะฮะก็ตกแต่งมาได้สวยเช่นกันนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับผม มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง iVTEC นะฮะ เป็นเครื่อง iVTEC นะครับ Honda City นะครับ บอกได้คำเดียวว่าเครื่องทนเกียร์ทนแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจกันนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับรถนะครับ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับผมเพจไม่เคยมีการแกะเปลี่ยนยิงใหม่แน่นอนนะครับ ดูหัวน็อตซอกในประตูตรงนี้นะฮะไม่มีรอยเลยนะครับผม อ่ารับรองว่าไม่ผิดหวังครับคันนี้นะฮะ ใครมองหาอยู่นะครับรีบๆมาเป็นเจ้าของเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆส่วนอื่นๆของรถคันนี้กันต่อเลยนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายใน ของรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้หุ้มเบาะหนังมาแล้วนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บได้สีแดงนะครับหุ้มมาเลยทั้งคันนะครับ แล้วก็ซอกในประตูเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลย นะครับผมแล้วก็มีที่กันรอยตรงนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังแถวสองนะครับผม สภาพเบาะหลังแถวสองก็ยังสวยสดงดงามอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพดานรถนะฮะก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ อ่ายังสะอาดดูดีอยู่นะครับ รถสวยๆแบบนี้ นะครับสภาพเยี่ยมขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ออปชันนะครับต่างๆของรถคันนี้กัน รถคันนี้นะครับเป็นแบบ Engine Start Stop นะครับเหยียบเบรกแล้วก็กด อ่ากด Start แบบนี้นะครับผม ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบสามช่องนะครับก็มีตัววัดรอบมีวัด ความเร็วของรถแล้วก็มี วัด ค่าต่างๆของรถอยู่ฝั่งนี้นะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับผม เลขไมล์น้อยด้วยนะครับรถคันนี้เป็นพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับมาพร้อมกับ ระบบมัลติฟังก์ชันนะฮะมีสวิตช์สั่งงานเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะครับผม คอนโซลนะครับคอนโซลก็ยังคงสภาพดีเช่นกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแบบคู่หน้าเลยนะครับผมคอนโซลสวยนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็รอยแตกร้าวนะครับ รถคันนี้นะครับเปลี่ยนเครื่องเสียงมาแล้วนะฮะเป็นจอ Android นะครับจอขนาดใหญ่เลยประมาณสิบนิ้วนะครับจอ Android ขนาดประมาณสิบนิ้วเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม อ่าฟังก์ชันการทำงานบอกได้เลยว่าครบครบแน่นอนคันนี้นะครับ ต่อมานะคะตัวแอร์ก็จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกอยู่นะฮะก็เป็นแบบบิดเอาอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม รถคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นะครับเกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีดนะครับ แล้วก็เป็นคอนโซลกลางก็มีช่องวางของมีเบรกมืออะไรตามปกตินะครับ แต่รถคันนี้บอกได้คำเดียวว่าออปชันนี้ก็ให้มาเกือบครบแล้วนะฮะแล้วก็มี กล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับ อ่านี่ติดตั้งกล้องมองหลังแล้วก็พร้อมเส้นนำสายตานะฮะมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ อ่า ใครสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่าความสวยความสดนะฮะรถคันนี้ รับรองเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพ ห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเครื่องยนต์สวยเดิมไหมนะฮะรอยเม็ดอาร์ครอยตะเข็บยังอยู่ครบไหมนะครับ อันดับแรกเลยนี่นะฮะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้ยังสวยอยู่นะฮะยังเป็นแบบเดิมจากโรงงานอยู่นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูซ้ายขวาก่อนแล้วกัน นี่สวยๆเลยนะฮะไม่มีการทำใหม่นะครับ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับจากโรงงานนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่นะฮะ รถคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ สีติ๊กน็อตหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบตรงตามตำแหน่งเดิมแน่นอนนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีการแกะทำเครื่องมานะครับ รถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สี่สูบเรียง สิบหก วาล์วนะครับให้กำลัง สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะฮะ เป็นรถที่ขับสนุกนะฮะขับสบายด้วยนะครับเป็นรถเก๋งซิตี้คาร์อีกคันหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้ใช้งานกันนะครับผม ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครที่มองหาอยู่และอยากเป็นเจ้าของกับรถคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับราคานะครับราคาตอนเปิดตัวคันนี้อยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าราคา หกแสน กว่านะฮะตอนนั้นนะฮะแต่ตอนนี้นะครับเราขายกันนะฮะกับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาถูกลงมาเกือบ สองแสน เลยนะครับผมถือว่าเยอะนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าเรามี YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดของเรานะฮะหรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะฮะหรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับพิมพ์เบอร์นี้ค้นหาเข้าไปรับรองเจอแน่นอนนะครับผม นะฮะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับอยากจะมาดูมาลองขับนะฮะก็สามารถเข้ามาลองมาชมก่อนได้นะครับผมตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆนะฮะโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทางร้านเรานะฮะเราแถมฟรีไปเลยบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับไม่ว่ารถลูกค้าเกิดเสียเกิดอุบัติเหตุน้ำมันหมดแบตหมดนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่มาคอยให้ความช่วยเหลือมาคอยให้บริการลูกค้าถึงที่เลยนะครับแล้วก็ฟรีด้วยทั่วประเทศนะฮะหนึ่งปีเต็มๆนะฮะตัวนี้คุ้มมากๆนะครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะใครที่สนใจนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ